ZTV.
และตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Honda ในงาน Bangkok Auto Salon 2025 ครับ และข้างๆเราครับ พี่ปุ้มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไฮไลท์ของ Honda ในงาน Auto Salon มีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่
ค่ะในวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเราจัดเต็มมากเลยนะคะสำหรับคอที่ชอบแต่งรถค่ะจะเห็นได้ว่าคันที่โชว์อยู่ตรงนี้เลยก็คือ
อือหือ ครับ
Civic Type R
ใช้ R ครับผม
ดีไซเนอร์ของเรานะคะตั้งใจออกแบบนะคะ เอาความสปอร์ตจากสนามแข่งลงมาสู่งานนี้เลย
ครับ
แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
HR-V Modulo แล้วก็
อืม
HR-V Mugen ซึ่งเป็นการแต่งแบบ 2 สไตล์แบบสปอร์ตนะคะ
ครับ
โดย Modulo เนี่ยจะเป็น
อืม
everyday sport นะคะ premium sport ที่ตกแต่งได้ทุกวันเลยนะคะ
ครับ
ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันกระจังหน้าใหม่นะคะดีไซน์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
โอ้อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
ตัวโลโก้ Honda สีดำนะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนี้นะคะจะเป็น
โอ้ ครับ
HR-V แบบ Mugen นะคะ
โอ้
ตกแต่งแบบ passion แบบ Mugen เลยนะคะ
ครับ
อันนี้เช่นเดียวกันเป็นแบบ aggressive sport นะคะ
อืม
เป็นอีก character หนึ่งของเขานะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าจะแต่งมาด้วยชุดแต่งรอบคันเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีรายละเอียดนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆรายละเอียดอื่นรอบคันเลยนะคะ
โอ้โฮ
ล้อนี่ก็มีให้เลือกนะคะ อย่างที่โชว์นี้เลย
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของล้อที่เป็นแบบ forged ด้วยนะคะ
ครับ
ที่มีลักษณะเบานะคะคือลูกพิเศษใช่ค่ะ
ล้อไล่เบาโอ้ครับ
ยังไงก็ขอเชิญลูกค้าที่สนใจนะคะ พบกับ 3 รุ่นนี้ที่เราโชว์ในงาน
ครับ
Bangkok Auto Salon 2025 นะคะ ได้ที่บูธ Honda นะคะ
ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็มาเยี่ยมชมได้นะครับที่บูธ Honda ในงาน Bangkok Auto Salon 2025 ครับต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ ชุดแต่ง Mugen นี่มาเป็นแรงบันดาลใจให้เรากลับไปแต่งรถแน่นอนครับ